ฝาท้ายเปลี่ยน แต่ว่าหลังเดิม แม็กไลเนอร์ไม่มี เนี่ยฝาท้ายนี่เปลี่ยนนะ เปลี่ยน เนี่ยมุมนี้ มุมนี้มีต้องเก็บนะ เนี่ยต้องเก็บ แต่สีสันก็โอเคนะ เก็บไม่เยอะ เก็บไม่เยอะ แต่รถได้เดิมมาลูกกระบะยังเดิมเลย แผงประตูอย่างสวยเลย ประตูเดิม นี่มีตรงนี้ต้องเก็บ ภายในก็สวย ภายในสวย แผงหลังคายังไม่ดำเลย นี่ก็นี่แผลนะที่ต้องทำ นี่ก็อีกแผลนะที่ต้องทำ แต่ห้องเครื่องสวย คานหน้าเดิม สีไม่เคยทำเลยช่องเครื่อง เนี่ยดูน็อต
เดิมเดิม
น็อตยังไม่ขยับ
จืดตัวปั่นนะตัวปั่น
ดูห้องเครื่องเลย ห้องเครื่องเดิมๆเลย
ตัวปั่นไอ้ตัวนั้น 40,000ตัวนี้ 50,000 ผิดกันก็โยกแล้ว
แผลนะ
ที่ตัวเมียว่าที่ดูก่อน
นี่ก็อีกแผลหนึ่ง ที่มันเจอนะครับนี่ต้องเปลี่ยน ต้องหามาใส่ หามาใส่